โอเมนร่างหุ่นยนต์
อืมมันมีนะ
มันมีทั้งล็อกขาทั้งสตันทั้งดาเมจทั้ง เนี่ยให้กูทำไงเนี่ย
ทำใจ
เฮ้ยลิกเตอร์มันวิ่งเร็วจังวะ ไปงัดทางงัดช่วยลิง
วิ่งบน ตัว
ช่วยลิงช่วยลิงเดี๋ยวกูช่วยลิงฟาร์ม
มึงไม่เอาสเปลฟาร์มมาด้วยเลย
เฮ้ย มึง
มึงจะพูดเวอร์ไปอีก
เฮ้ยกลัวของพิษ อ๋อกลัวของพิษชาดีชาดี ชาดีโบ กูไม่ได้เอาของซับ ชาดีชาดี <laughs> นี่มันว่ากูเนี่ย
อะไรมึงไปขโมยเงิน
เออกูไปขโมยเงินมันมา
เฮ้ย เอ๊ะนักโคตรฝั่งฟ้า
มันมีล็อกขาวะมันเมนมันวิ่งลงล่าง กูไม่ได้ซื้อของซับ
บินจะไม่
เนี่ย
บินจะไม่โดน
รู้สึกผิดวะ
เอ๊ะเมไม่ลงล่างเหรอ
ผม
แต่ไอ้เมตึงเมตัวตึงนี่
เมดขึ้นวนเว้ย
เฮียนะคอสไม่ตายเอ๊ะ นาคอสอย่างไรก็กลับบ้านได้เฮีย ด้วย
อู้ เสยหน้า เสยหน้ามันก่อน จุดหลักเสยหน้า
เอ๊ะ
ยกไง เห็นในพวกที่เล่นเขาเสยเสยเอาเลย
ไอ้ ไอ้ อยู่ได้
เฮ้ยโดนสตัน โอ้ยตาย ยกไม่ถึงโดนสตันอ่ะ
ตัวหมา ตัวหมาสัตว์ตัวหมา
กลัวตานี้แพ้วะกลัวโยน <laughs>
ตัวหมาเฮียตัวหมา มีเกียร์กลางให้เอง
ในหมาวะ อ้าอีเตี้ย
ตุ้ม เฮียฟิกเกอร์ดีนะ
เอ้ย
ไม่มีไอ้ที่เลย
ทำไมอันติมันไม่เป็นสีเขียวอะ
กระจอกให้พวกกากเขาเล่นจะเป็น
สอง
ไหนสายในโอเมน
เดี๋ยว เมื่อกี้
2-1กู สัตว์เอ้ย น้องที่จะ2-1กับพี่อ่ะอ๋อ
เอ้ย เป็นไงเป็นไงกูเล่นลิกเตอร์โหดอยู่นะเนี่ย ลิกเตอร์เขาออกจอเกาะไหม หรือสีเขียวมันจอเกาะอยู่แล้ว
บอกว่าไม่รู้ ไม่เคยเล่นดิเตอร์
เออ ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวจะ
กู
ปั้นเอ้ยเดี๋ยวนี้มีคนเล่นลิกเตอร์กันไหมกูว่าจะปั้นลิกเตอร์เม็ด
เล่น เออ
<laughs>
กูอยากเล่นเดือมากแต่กูเล่นเดือ
ฉันอยู่
ไอ้เหี้ย กูมาช่วยมึงแล้ว
เฮ้ยโอ้โหลิงเข้าช้าว่ะเมื่อกี้ เนี่ยเมื่อกี้เปิดอันติรอเลย อย่ามาใกล้พุ่มพี่นะน้อง นี่มันคือพุ่มไม้กินคน
หน้าน้ำแถบนี้พี่คุงไหมน้อง
ถอยดีครับ
น้องกลัวพี่ไหมน้อย
ถอยดีครับ ตายแน่น้อง โอ้ แวนตียังแรงเลย ต้องปล่อย กลัวแม่ง
มึงจะตัว อยากใส่เข้าไป
เอ้ยมันไม่ใส่ด้วยวะ <laughs>
หาย เดี๋ยวไป
ทำไมมันออกแต่สายกันเวทวะมันไม่ออกกันกายภาพ ตูมป้อมกลางแตก ตูม ลูกนี้น่าจะเล่นลัมเบอร์ดีกว่า <laughs>
โอเม
กำลังไปมึงอาตายอุ้ย สองไปอุ้ยสามอุ้ยเอ้า โอ้ยอีกนิดเดียวเอง เฮ้ยเดี๋ยว
น้องที่จะเข้าเลยอ่ะเนาะ น้องที่จะบวกกับพี่น้องต้องไปคิดมาใหม่นะ
เฮ้ยไอ้โนมเล่นเก่งขนาดนี้เลยวะ
เดือดกว่านะ อะไรวะ
เปล่าเล่นเก่งแท้ มึงรอดได้ไงเมื่อกี้ ดูยังไงก็ตายนะ
มันในแง่สกิลสองมันจะเป็นสองให้กู
ตายแบบไม่ได้อะไรด้วย <laughs> เดี๋ยวอ่าน skill ลิกเตอร์
เขา
อ๋อโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์ โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือด
เดี๋ยว ดึงเอาวะดึงเอาวะอยากได้
กำลังไปกำลังไป
กูจะโดดให้
เดี๋ยวมึงกลับบ้านไปเติมเลือดดีกว่า
เขาไม่สนใจหรอกเขา ไอ้เหี้ยมึงเอาสักป้อมเถอะไอ้เหี้ย
เออกูโดนล็อก
พูด คุณเทวะ
ไปไปไป เอ้ยมึงไหวเหรอ ไหวแหละ
เนาะ จะกลัวทำไม
ผมนักวิ่ง ลิกเตอร์
ร้อยสี่ร้อย
4x100 <laughs> วิ่งบนน้ำแข่งกันได้ครับ ผมลิกตอ เฮ้ยมันลิกตอนี่มันโจมตีเร็วดีนะ
แต่มึงเล่นไก่
เฮ้ยว้ายหนีไปหนีไปตัวฉัน
เสียงอะไรแบบ
เฮ้ยไอจอโดนล็อกขา เฮ้ย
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 เดินไปไหนอะนะค
เฮ้ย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 
วันวิ่งตาม
เฮ้ยลิกตอโดนเล่น ลิกตอโดนไม้หัว
เหี้ย นะคอวิ่งหนีกูอย่างกับหมาเลย
ลิกตอโดนเล่นฮัลโหล
ดู
ลิกตอ ลิกตอโดนลุมสาม ฮัลโหล บนสาม
ไม่ให้ป้อมตีเล่นทำไมเหี้ย
อ้าว กูจะไปรู้ไหมล่ะ ว่า
เดี๋ยวนะ
ไอ้จอตายไอ้ เราเสียป้อมบน เราเสียบ้านเล็ก ถอยบ้าน ถอยกลับบ้านด่วน เราจะเสียบ้านเล็กแล้ว ลิกตอเกิดแล้ว
มึงไม่มี
เฮ้ย ลิตอ ลิตอไม่รู้จัก
เจอแพมแล้ว
<laughs> ลิตอไม่รู้ เฮ้ย อ๋อ มีคนนั่งฟังว่ะ โอ้ วันนี้ best seller ของเราก็
ตาม
ขอนำเสนอเกาะเวทครับ โอ้แม่งเอ้ย
เดี๋ยวกูเอากอสะท้อนดีกว่าไอ้เหี้ย
มันเอากรมันเอามังกร เฮ้ย มัน ulti แล้วนะ ลิกตอโอ้ไม่ใช่ไอ โอเมน โอเม โอเมนมัน ulti แล้วนะจ๊ะน้องสาว
สวยสวยสวยกลางกลางเยอะสวย
เฮ้ย สวยสวย
กลางอีดอกเหี้ย
ลิกตอกำลังไปช่วย นางงามหน่อยแล้ว เฮ้ย สวยครับสวย ลิกตอกำลังไป
ไปไหน
กูก็ไม่รู้ มันอันนี้ไงเขาเรียกไง ถ้ามันอยู่ในผู้มันจะโหด เด้อ
เออพวกมันแค่สกันไหนเหี้ยอยู่บนน้ำมาวิ่งเร็วอะฮะ
กูก็ไม่รู้หรอก มันทำอะไรได้ เอ้ย อยู่กับ อะไรเนี่ย อดุย อยู่กับอดุยเอ้ย เอาดาร์คสเลตตัวเอ ช่วยไหมเนี่ย
กูอยากบวกกันเนี่ย
เอาดิ โอ้ย เอาดิ เอาดิ กูเข้าให้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแต่กูเข้ามาเป็นเหี้ย
<laughs> เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยสวยสวย
ปล่อย ปล่อย กูไป โอ้ย สวย สวยครับ สวย โอ้ อันตี อ้าว โอ้ เมื่อกี้เมนไม่มีอันตีว่ะ น่าเสียดาย แล้วทำไมมึงเลื่อนไม่ลดเนี่ย
เอา มึงคิดว่ากูใครเนี่ย
เนี่ย มึงเห็นไหม
กูอยาก
ลิกต่อแจกไว้3แล้วเนี่ย เฮ้ย เมตาย เมตาย มึง นี่ไป
ตาย
โอ้ <laughs>
อ้าวแล้วพวกมึงปล่อย
ยังไงเขาเอาเลนล่างกันไง
อยู่ล่างกัน
เนี่ย
โดนนักคอถอย
ตายตาย carry ตายแล้ว carry จะโดน
อุ้ย
นาคอส
ลิงลิงลิงไอ้เหี้ยมึงไปทุบยี่ไป
เนี่ยมึงดูไอ้จอยเนี่ยไอ้จอนัก วิ่งไล่ฆ่า
เงี้ย
เอ้ยเอ้ยไปช่วยไอ้จอก่อน อ่ะ
ถ้ามันทุบนาคอสเมื่อกี้มันตายนานแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้จอมันตายแล้วอ่ะ
ไป เดี๋ยวเรากูดาบแดงก่อนเหี้ยกูเล่นกูไม่เคยออกดาบแดงได้เลยเล่นตัวเหี้ย
เฮ้ย13 นาทีว่ะ15 นาที
เจอเหยื่อกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่อกูเจอเหยื่
เฮ้ย ลิกตออยากบวก
อกูหิวกูหิว กูหิว มันจะกิน
เอามึงออกจากเกาะนั่นเหรอ
นี่แหละสำหรับกู
พร้อมพร้อม เลือด14,000
รอมรอมเหี้ยรอมรอม กลางกลางกลางไอ้เหี้ยกลางเยอะไอ้สัตว์
กลางใช่ไหม
ว่าไอ้เหี้ย
เงินใช่ไหมเงินเงิน
เออ
เข้าไปบวกดิเข้าไปบวกโอ้โหไม่เงยมันรู้ทางว่ะ ลิกตอลิกตอยกไม่ได้ไม่เคยยกได้เลยหาย
งัดใครได้บ้าง
งัดได้แต่ตอนเกินเกม เนี่ยมันรู้เส้นทาง
นี่ต่อ
มันรู้เส้นทางอ่ะเรียบร้อยเมตายอีกแล้ว เฮ้ยถอยโน่ถอยเพื่อนลอก เฮ้ย กด skill 2ไม่ติด ลิกตอตาย
ถ้าลิงมาทุบเมื่อกี้ก็ตายเป็นกลุ่มเหมือนกันแหละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รวมๆกันดี
เดี๋ยว
มาละจังหวะนี้ดูลิงกันนับ ลิงจะทำอะไรได้บ้าง
ไอ้จอโดนล็อกขาตาย
ทุบกูไปแล้วตาย
<laughs> กลัวแล้ว
สงสั
ไอ้จอโดนล็อกขาตาย
ยไปทำแพ้
กดยอมแพ้ก็ยอมแพ้ยอมแพ้ ยอม ตูม